อย่าง สะบัด ไหวอย่างงดงามทีเดียวครับด้านล่างของเวที ซึ่งเวลาอีกสักครู่เดียวครับเราจะได้ร่วมกันที่จะจุดเทียนเป็นการถวายพระพรชัยมงคลและก็ร่วมกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชาครับ
ขณะนี้นะคะ ประชาชนและแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะคะ ได้โบกธง พริ้วปลิวสวัสดิ์ไสวนะคะ ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ทั้งธงชาติและธงตราสัญลักษณ์ผปรของพระองค์ท่านค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมากทีเดียวนะคะ
เดียวพอคุณนิด
ค่ะ ขอนำท่านเข้าสู่บรรยากาศการจัดงานพิธี จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหาเฉลิมพระชนมพรรษา ขอโทษค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ตำบลบ้านฉาง จังหวัดปทุมธานี ณ บัดนี้ค่ะ
และในโอกาสนี้ท่านประธานในพิธี จะได้กล่าวถวายราชสดุดีกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงประสบนิกร ตลอดระยะเวลาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญาและพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติและประสบนิกรตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย ที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคล ดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทาน
ขอพระราชทาน
พระบรมราชานุญาต
พระบรมราชานุญาต
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
ตลอดจนพระบรม
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระราชหฤทัยชื่นบาน
พระราชหฤทัยชื่นบาน
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล
พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล
สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย
สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย
ตลอดกาลนิรันดร
ตลอดกาลนิรันดร
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
พระพุทธเจ้า เอามโนและศิลาการ โนพระภูมิบาลบุญญาดิเร เอกบรมจักริง พระสยามินพระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล บุญพระคุณรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสริน ลัง ความวราฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
ครับ ครับทุกท่านนะครับขอเชิญร้องเพลงสดุดีพระ ของเราพร้อมกันหรือการและทองอยู่พร้อมๆกันเลยนะครับ
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทยมหาราช ขัตติยะ หัวใน ดุจต้องโครมใส่ของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี ข้าองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดีมหาราชินี
ใช่ ใช่ สวยงามมากครับท่านผู้มีเกียรติครับ นี่คือประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของพวกเราชาวจังหวัดปทุมธานีครับภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายสุรชัยขันอาสาและท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีครับท่านนายกชาญพวงเพชรและคณะผู้บริหารจังหวัดและคณะผู้บริหารของอบจทุกท่านเลยครับ ช่วยโบกธงให้สวัยครับท่านผู้มีเกียรติครับเพื่อในหลวงของเราครับ
ครับชูเทียนสูงๆเลยพี่น้อง
นี่เป็นภาพที่หาไม่ได้ง่ายเลยครับนี่เป็นภาพประวัติศาสตร์ของพวกเราชาวจังหวัดปทุมธานีครับ
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
สวยงามเหลือเกินครับ นี่คือการหลอมรวมใจของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีทุกภาคส่วนเลยครับ
ค่ะแล้ว เราสัญญาว่าทุกๆปีนะคะในวันที่ ห้า ธันวาคม เราจะมาร่วมจัดพิธีเฉลิมฉลอง และ จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี้
ครับและลำดับต่อไปนี้เราจะมาชมพลุอันสวยงามกันครับ
ทุกๆปีค่ะ
โอ้ นะเท่านี้ครับพี่น้องครับ
สวยงามไหม
นะนี่คือความยิ่งใหญ่นะ
ของปทุมธานีเรา
ครับ ครับนอกจากนั้นก็ยังมีดอกไม้ไฟลาวนะครับ
ด้านข้างเวทีฮะ โอ้โหมีไฟราวขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ
ด้านขวามือของท่านครับ
ครับทุกท่านครับเราอยากจะสร้างประวัติศาสตร์เราจะเปล่งทรงพระเจริญไปจนเรานะครับดูพลุไปด้วยนะครับพร้อมกันนะครับทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
โอ้โหขึ้นมาแล้ว
ทรงพระเจริญ
เอาไป
ทรง ดังอีกครับทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ครับพี่น้องครับเปล่งเสียงทรงพระเจริญให้ก้องฟ้าเลยครับ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ครับสว่างไสว นะทั่วลานตำบลบ้านฉางนะในงานมหกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ สวยไหมครับถ้าสวยปรบมือดังๆขอเสียงดังๆด้วยครับพี่น้อง โอ้นะ เต็มท้องฟ้าครับความสว่างไสว นะความสุขของพี่น้องปวงชนชาวไทยทั่วประเทศนะและโดยเฉพาะที่ จังหวัดปทุมธานีของเราครับการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรูปบางรูปคือรูปหัวใจของปวงชนชาวไทยทุกคนที่ถวายแด่พระองค์ท่าน ชุดไหนสวยส่งเสียง ยินดีปรีดาไปกับเขาด้วย
แล้วนะครับว่านี่คือวันแห่งประวัติศาสตร์ของพวกเราชาวจังหวัดปทุมธานีครับที่จะต้องได้รับการจารึกไว้
พวกเราทุกคนนั้นแห่งนี้นะคะได้มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ณลานอเนกประสงค์ตำบลบ้านฉางอำเภอเมืองปทุมธานี
ครับ
จังหวัดปทุมธานีวันนี้ค่ะ
ถ้าสวยก็ขอเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง โอ้สวยจริงๆ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ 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 โอ้ ครับนี่คือความยิ่งใหญ่อลังการครับ มีชาติเดียวประเทศเดียวในโลกครับที่เฉลิมฉลองนะองค์พระประมุขของประเทศได้ยิ่งใหญ่ นะทั่วประเทศครับไม่ใช่แต่เฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับ ยิ่งใหญ่จริงๆนะนี่คือมหาราชของเราครับพระพัชรมหาราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชครับ พลุต้องสวยพลุต้องเสียงดังนะและพลุต้องสูงสวยไหมครับถ้าสวยขอเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ นะโอ้เป็นสายฝนโปรยปลาย นะ เหมือนเทวดาส่งฟ้ามาโปรดพวกเราให้อยู่ใต้ร่มเงาของบารมี ปกเกล้าปกกระหม่อมพวกเราปวงชนชาวไทย สวยไหม ขอเสียงอีกครั้งหนึ่ง ทรงพระเจริญ
ทรง
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
ทรงพระ
สูงไปเรื่อยๆและยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆนี่แหละครับความสวยงามของพลุเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณตำบลบ้านขาม จังหวัดปทุมธานี
ช่างไฟครับเปิดไฟได้เลยครับไฟเวทีได้เลยครับ สุดยอดนะครับพี่น้องครับถ้าสุดยอดกรุณาชูธงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้สุดยอด
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจร
ทรงพระเจริ
ญ
ญ
ทรงพระเจร
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
ญ โอ้ยอดเยี่ยมมากครับยอดเยี่ยมมากขอบคุณครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดจริงๆนี่คือวันแห่งประวัติศาสตร์นี่คือคำที่อธิบายความได้ดีที่สุดในวันนี้นะครับวันแห่งประวัติศาสตร์ของพวกเราชาวจังหวัดปทุมธานีครับ